นะครับรถยนต์ 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับนำเข้าจากต่างประเทศมาให้ดูเลยนะครับกับ Toyota Estima นะครับปี 2013 นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับ ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวรถมือ2นะครับจาก 72 Auto นะครับวันนี้นะครับถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับรถยนต์ 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับวันนี้เรามีรถเพิ่งเข้าใหม่นำเข้าจากต่างประเทศมาให้ดูเลยนะครับกับ Toyota Estima นะครับปี 2013 นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันก่อนว่ารอบข้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือตัวเนี้ยอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะครับผมสภาพที่เราได้มาเนี่ยก็คืออันนี้ยังไม่ได้มีการตกแต่งหรือยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับสภาพที่ได้มานะครับผมก็คือโอเคครับเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับผมก็คือตัวในตัวของส่วนด้านข้างในส่วนของอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือยังไม่มีรอยชนยังไม่มีรอยบุบอะไรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็คือเราจะมีในส่วนของที่เป็นกล้องหลังให้นะครับผมแล้วก็ มีในส่วนของที่ ปุ่มนะครับที่สามารถเปิดได้นะครับผมแล้วก็สังเกตดูนะครับผมมันจะมีสติกเกอร์นะครับก็คือแบบว่ายังไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยก็คือนำเข้ามาจากต่างประเทศล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านฝั่งคนขับนะครับก็คือสภาพดีนะครับไม่มีปัญหาไม่มีรอยบุบอะไรเหมือนกันนะครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะครับผมด้านในนะครับผมพวงมาลัยนะครับก็คือจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับจะเป็นตัวทัชสกรีนนะครับผมสามารถแบบทัชสกรีนได้นะครับผมมีระบบ ไฟระบบปรับแอร์อะไรอย่างนี้นะครับตามพื้นฐานนะครับทุกอย่างเลยนะครับผมถ้าจะสมมติจะสังเกตนะครับผมก็คือจริงๆนะครับตัวที่เราได้มานะครับผมในตัวรอบข้างในตัว ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวเครื่องหรือตัวแบบพวงมาลัยหรือตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คืออยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างใหม่นะครับผมยังไม่ได้ดูเก่าตามอายุของรถนะครับผมค่อนข้างแบบว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันเดี๋ยวว่าแต่ละอันนะครับใช้ยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะครับ ตัวไฟนะครับสามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่มันเป็นซันรูฟนะครับตรงนี้จะมีซันรูฟเนาะซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นตัวออโต้เปิดนะครับส่วนตัวที่เป็นระบบกดอัตโนมัตินะครับผมก็คือจะอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็คือมันก็จะมีระบบที่เป็นระบบเปิดนะครับรถอัตโนมัตินะถ้าเราเปิดตรงนี้กดเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยครับมันก็จะเปิดประตูให้เราอาจจะต้องกดค้างไว้นิดนึงนะครับผมแล้วก็หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะเป็นด้านหลังนะครับผมก็คือกดค้างไว้ตรงนี้ครับก็คือในส่วนของที่เป็นคนขับนะครับก็คือสามารถแบบว่าปรับ นะครับผมในส่วนของด้านหลังเปิดประตูอะไรอย่างนี้ได้ตามปกตินะครับตรงนี้นะครับมีกระจกให้นะครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระจกด้านหลังให้นะครับผมตรงฝั่งของตรงนี้ก็มีกระจกให้ด้วยนะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็คือจะมีฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ปรับโหมดอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมฟังก์ชันอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่าภาพรวมนะครับก็คือระบบไฟนะครับทุกอย่างนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็ ระบบล็อกระบบอะไรอย่างนี้นะครับใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับระบบแอร์ระบบอะไรนะครับเย็นตามปกติเลยนะครับผมโอเคครับก็คือถ้าเป็นในส่วนของฝั่งคนขับนะครับก็คือสภาพนะครับโอเคครับเยี่ยมสมบูรณ์แบบนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของคนนั่งกันนะครับ โอเคครับมาในส่วนของคนนั่งนะครับผมในส่วนของคนนั่งเนี่ยด้านข้างนะครับมันก็จะมีที่ปรับเบาะเนาะ มันก็จะสามารถปรับได้นะครับตามแบบว่าความ สูงของแต่ละคนตามขาใครขายาวขาสั้นนี่นะครับผมแล้วก็สามารถปรับเบาะได้อันนี้ครับที่เห็นนะครับมันก็คือเป็นรถสำหรับ7ที่นั่งเนาะก็คือจะค่อนข้างกว้างแล้วก็สบายนะครับตัวประตูนะครับก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นไฟฟ้านะครับก็คือสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้นะครับผมจริงๆอะครับตรงหน้าทางฝั่งของทางคนนั่งเนี่ยฟังก์ชันที่มันเด่นๆก็จะมีไฟเปิดให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีระบบเปิดปิดนะครับในส่วนของที่เป็นซันรูฟนะครับผมแล้วก็มีระบบปรับแอร์ปรับอะไรนะครับในส่วนที่เป็นคนนั่งเนาะ ครับโอเคนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็คือสามารถเปิดเป็นหน้าจอดูได้นะครับผมสำหรับคนที่นั่งข้างหลังเนาะก็คือปกติครับมันจะพับเก็บไว้นะครับผมก็คือสามารถกดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาลงมาได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับผมด้านตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นตรงที่มันสามารถเลื่อนในส่วนของที่เป็นเก็บของเนี้ยมาได้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าเปิดไปนะครับผมมันก็จะเป็นที่วางกาแฟเนาะเดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึง อ่ะโอเคครับ มันก็จะสามารถใส่แก้วกาแฟได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเป็นแท่นวางได้นะครับตามปกตินะครับก็คือและในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นที่นั่งนะครับสำหรับ 2-3 ที่นั่งนะครับผมรวมแล้วเนี่ยสามารถจุได้ถึง7ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา test drive กันดีกว่าครับว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับรถตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป test drive กันนะครับส่วนเดี๋ยวลืมอธิบายนิดนึงตัวเบาะเนี่ยมันเป็นเบาะหนังเนาะแล้วก็ทางฝั่งของคนขับนะครับก็คือสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม test drive กันเลย นะครับ โอเคนะครับก็ ขณะตอน สำหรับผมนะผมไม่เคยขับรถอันนี้มาก่อนเลยอันนี้บอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่ผมขับอะไรนี้ครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็ตัวเวลาขับนะครับที่ผมเห็นเนี่ยนะมันค่อนข้างสูงเนาะด้วยความที่มันเป็น รถแนวนี้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะขับแล้วโอเคคือมุม top view อะไรเนี่ยครับค่อนข้างสูงสำหรับคนที่อารมณ์แบบว่าไม่ได้ชอบขับรถที่โหลดต่ำมากอะไรเงี้ยครับก็คือขับสบายนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ ในตอนที่ขับอะไรเงี้ยครับผมในส่วนของที่เป็นหน้าจอในส่วนของเป็นอะไรนะครับก็จะอยู่ในระดับสายตาที่แบบสามารถมองได้พอดีนะครับผม แล้วก็ถ้าสังเกตดูจริงๆมันนิ่มนะเหมาะกับการที่ถ้าสมมติว่าเราไปกันแบบเอาครอบครัวมาได้เยอะแบบเรามีหลายที่นั่งหลายแบบหลายคนมาอะไรเงี้ยผมคิดว่ารถคันนี้เป็นรถที่เหมาะเลยอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาลอง test ได้หรือลองขับดูอะไรเงี้ยครับก็สามารถติดต่อพวกเราทางทีมงานเราได้นะครับผมเราก็จะมีคันนี้ไป test drive ด้วยนะครับ อ่ะจริงๆผมยังไม่ได้เปิดข้างหลังให้ดูเลยว่าข้างหลังมันมีอะไรฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของข้างหลังกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาต ขับไปให้ถึงจุดที่จอดก่อนนะครับผมโอเคครับ ปึ๊บ โอเคนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับมันก็จะมีช่องนะครับเก็บของ ให้นะครับผมก็คือมันก็จะโหลดต่ำหน่อยนะครับก็คือสามารถเก็บของไปได้ข้างในนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของด้านหลังเนี่ยถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรานะครับไม่ได้มีคนนั่งเยอะและอยากให้สเปซเก็บของมากขึ้นเนี่ยครับมันก็จะสามารถเก็บได้นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นระบบออโต้นะครับมันก็จะพับเก็บให้นะครับอาจจะต้องแบบว่ากดนานนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม ตรงนี้ก็คือจะพับเก็บให้นะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้อย่างนี้เช่นกันนะครับผมมันก็จะค่อยๆเก็บไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูและในกรณีที่อยากอันนี้นะครับก็คืออยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็สามารถกดขึ้นได้ นะครับผมก็คือกดค้างไว้นิดนึง อย่างนี้นะครับผม นะครับในส่วนของเบาะนะครับก็คือตรงนี้ก็คือสามารถปรับจากด้านหลังได้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็นี่นะครับก็คือสามารถปรับอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะกดอย่างนี้ปั๊บมันก็จะพับลงไป แบบนี้นะครับส่วนในส่วนของระบบไฟนะครับก็คือเปิดใช้งานได้นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ มีในส่วนของที่ล็อกด้วยนะครับเผื่อใครจะล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือด้านในสภาพด้านในนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับฟังก์ชันทุกอย่างครบนะครับผมใช้ในงานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากับไฟแนนซ์กันนะครับผมไปเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมตัว Toyota Estima ตัวนี้นะครับผมตอนนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 155,000 นะครับผมอัปเดตณ วันที่ ช่วงประมาณกลางเดือนธันวานะครับอยู่ที่ 55,500 นะครับผมส่วนตัวราคานะครับอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับ 1,198,000 บาทนะครับผมเท่านั้นนะครับทางเรานะครับมีบริการ test drive ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเอารถตัวนี้ไปขับนะครับก็คือสามารถนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับทางข้อความนะครับผมตามด้านล่างที่ให้ต่อไปนี้นะครับผมติดต่อได้ตามช่องทางต่อไปนี้นะครับเรานะครับจะมีบริการ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีเอารถไปให้ดูด้วยนะครับผมพร้อมจัดไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอย่าลืมทักมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบการรีวิวรถคันนี้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคันอะไรเดี๋ยวติดตามได้ในเพจต่อไปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ